สวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองตัวสูงสวยๆนะคะ ขับเคลื่อน2ล้อค่ะ เป็นรถยนต์สีดำ 4 ประตูด้วยนะคะ เป็นรถ Mitsubishi Triton Plus Double Cab ปี 08 รุ่นยกสูงค่ะ เครื่องดีเซล 2.5 นะคะ เครื่องเดินนิ่งเรียบประหยัดน้ำมันดูแลง่ายค่ะ สภาพสวยทั้งภายนอกและภายในนะคะ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุค่ะยางใหม่สภาพดีเลยทีเดียว ใช้งานได้ดีเต็มระบบนะคะ สภาพสวยค่ะ ราคา 150,000 บาทนะคะ รถบ้านแท้เจ้าของดูแลรักษาอย่างดี ได้เปลี่ยนถ่ายของเหลวและเช็คระยะตามกำหนด ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยน้ำท่วมนะคะ สนใจดูรถได้ที่จังหวัดลำปางค่ะ ติดต่อโทรคุยสอบถามและนัดดูรถตัวจริงนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย แนะนำให้นัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อประโยชน์และความสะดวกของตัวท่านเอง สำหรับในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ